สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกลับมาอีกครั้งกับพลิกหลังกล่องนะครับวิดีโอรีวิว skincare จากมุมมองส่วนผสม อิงเชื่อเลยนะครับว่าหลายๆคนที่เคยเดินเข้า เซเว่น อีเลเว่น เพื่อหา skincare เนี่ยเคยเกิดอาการมึนงงเพราะว่ามันมีตัวเลือกให้เลือกเยอะมากๆเลย อิงเข้าใจดีเลยนะครับเพราะว่าในการหาข้อมูลเพื่อทำวิดีโอนี้เนี่ยอิงก็ตาลายมากๆเลยกับการพลิกหลังกล่องอ่านส่วนผสมของ skincare มากมายที่อยู่ในเซเว่นเหมือนกัน แต่วันนี้เนี่ยอิงได้ทำการบ้านมาแล้วนะครับแล้วก็อิงอยากเป็นเหมือนเพื่อนของคุณที่เดินเข้าเซเว่นด้วยกัน แล้วก็จะช่วยให้คุณเลือกแต่ skincare ที่น่าใช้ แล้วก็หลีกเลี่ยงอันที่ควรระวัง วันนี้เนี่ยอิงก็จะพยายามชี้เป้า skincare ต่างๆ ในทุกหมวดเลยนะครับในเซเว่นที่อิงคิดว่าเหมาะสมสำหรับผิวแพ้ง่าย แล้วก็จะทำให้ผิวคุณเนี่ยมีสุขภาพที่ดี รวมถึง skincare ที่ส่วนตัวแล้วอิงไม่แนะนำอย่างมากจากมุมมองส่วนผสม เรามาดูกันดีกว่าว่าอิงจะสามารถสร้าง routine งบประหยัดที่อิงจะกล้าใช้เองจากเซเว่นได้หรือไม่ แต่ก่อนอื่นอิงอยากจะขอเน้นนิดนึงนะครับว่าถึงแม้ว่าอิงจะเป็นคนคิดว่าคุณสามารถสร้าง skincare routine ที่ดีได้ใน skincare ทุกราคา แต่อิงก็เชื่อเหมือนกันว่ามันมี skincare ที่อิงไม่อยากใช้ในทุกราคานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเคาน์เตอร์แบรนด์ราคาสูงหรือว่า skincare จากเซเว่น เพราะฉะนั้นในวิดีโอวันนี้ถ้าเกิดอิงพูดถึงสิ่งที่อิงไม่ชอบเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งเนี่ยมันก็ไม่ได้มาจากการมีอคติกับผลิตภัณฑ์ราคาถูกนะครับ และส่วนตัวแล้วอิงก็ไม่ได้เกลียดผลิตภัณฑ์พวกนั้นนะครับ แต่อิงแค่กลัวมันมากกว่า <laughs> เพราะฉะนั้นถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยดีกว่า step แรกใน routine ตอนเช้านะครับก็คือการล้างหน้า ถ้าเกิดคุณมีผิวมันเนี่ยคุณก็อาจจะล้างหน้าด้วยโฟมล้างหน้านะครับ แต่ว่าถ้าเกิดคุณมีผิวแห้งแบบอิงเนี่ยการล้างหน้าด้วยน้ำเปล่าก็เพียงพอแล้ว เพื่อที่คุณจะได้เก็บไขมันดีแล้วก็รักษาเกราะป้องกันผิวคุณไว้นะครับ หลังจากนั้นอิงก็จะตามด้วย moisturizer นะครับ moisturizer ที่ดีเนี่ยจะต้องสร้างเกราะป้องกันผิวนะครับเพื่อที่ไม่ให้น้ำเนี่ยมันระเหยออกจากผิว ซึ่งในเซเว่นเนี่ยอิงสังเกตว่าแทบจะไม่มี moisturizer แบบนี้เลย ส่วนใหญ่จะเป็นเซรั่มหรือว่า moisturizer เหลวที่มีครีมกันแดดผสมนะครับ ซึ่งมันจะไม่สามารถให้ความชุ่มชื้นได้เพียงพอ เพราะว่าเนื้อสัมผัสของมันเนี่ยจะเป็นน้ำ แต่ว่ามันจะไม่มีส่วนผสม occlusive ที่จะช่วยสร้างเกราะป้องกันผิวนะครับ แล้วก็ช่วยไม่ให้น้ำเนี่ยระเหยออกจากผิว เพราะฉะนั้นเนี่ยผิวของเราก็จะสูญเสียน้ำให้กับอากาศตลอดทั้งวันนะครับ ในกระบวนการที่เรียกว่า transepidermal water loss ตอนแรกเนี่ยอิงก็เกือบล้มเลิกการทำคลิปนี้แล้วนะครับ เพราะว่าอิงหา moisturizer ที่สร้างเกราะป้องกันผิวแบบนี้ไม่ได้ในเซเว่น แต่ว่าพอค้นไปค้นมาเนี่ยอิงก็เจอตัวนี้นะครับ ตัว Simple Hydrating Light Moisturizer ในเชิงส่วนผสมนะครับ ตัวนี้มันก็มี humectant ช่วยดึงน้ำแล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นอย่างเช่น glycerin แล้วก็ panthenol ในขณะเดียวกันมันก็มีส่วนผสมของ occlusives นะครับ อย่างเช่น fatty alcohols แล้วก็ mineral oil ที่จะช่วยสร้างเกราะป้องกันผิว แล้วก็ไม่ให้น้ำเนี่ยระเหยออกไปจากผิวนะครับ หรือว่า transepidermal water loss บางคนอาจจะเคยได้ยินนะครับว่า เอ๊ะ mineral oil เนี่ยทำให้เกิดการอุดตันหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นความเข้าใจผิดนะครับ mineral oil เนี่ยจะไม่สามารถเข้าไปในผิวหนังเราได้ แต่ว่ามันจะอยู่ข้างบนผิวหนังนะครับ เพื่อสร้างเกราะป้องกันนี้ เดี๋ยวอิงจะแปะลิงก์อันนึงนะครับ เป็นบทความของคุณหมอดังคนหนึ่งที่เขาอธิบายเกี่ยวกับ mineral oil ได้ดีมากๆเลย ลงไปใน description box ให้ นอกจากนี้เนี่ยมันก็มี niacinamide นะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในส่วนผสมโปรดของอิงเลย เพราะว่ามันจะช่วยคุมความมันได้ ช่วยเรื่องสิว แล้วก็ช่วยเรื่องจุดด่างดำได้ด้วยนะครับ แล้วก็มียูเรียด้วยนะครับ ซึ่งเป็นส่วนผสม active ที่หลายๆ คนมักจะมองข้ามเนอะยูเรียเนี่ยมันดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่ามันจะสามารถช่วยผลัดเซลล์ผิวได้แบบอ่อนโยน แล้วส่วนตัวแล้วเนี่ยอิงก็ใช้ยูเรีย สิบเปอร์เซ็นต์ตลอดเลยนะครับ ในการรักษาพวกเม็ด เค พี หรือว่า keratosis pilaris บนต้นแขน กลับมาที่ตัวนี้นะครับ มันก็มี allantoin กับ bisabolol ด้วยนะครับ ที่จะสามารถช่วยลดการระคายเคืองได้ด้วย แล้วก็ไม่มีน้ำหอมหรือว่าส่วนผสมที่อิงคิดว่ามีความเสี่ยงสูงสำหรับคนผิวแพ้ง่ายนะครับ เนื้อสัมผัสของมันเนี่ยจะดีมากๆเลยนะครับ อิงคิดว่าคนที่คิดค้นสูตรนี้เนี่ยเขาเก่งมากๆเลยในการหาสมดุลระหว่างส่วนผสมของน้ำแล้วก็ส่วนผสมของน้ำมัน มันมีเนื้อสัมผัสที่ดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ซึมเร็วแล้วก็ไม่ทำให้ผิวเนี่ยรู้สึกเหนียวเลย แล้ว packaging ของเขาก็ใช้พลาสติกน้อยกว่า packaging อื่นๆเนี่ย หกสิบสองเปอร์เซ็นต์เลยนะครับสำหรับปริมาณ ห้าสิบมิลลิลิตร โดยรวมแล้วอิงก็เลยคิดว่าเป็น moisturizer จากเซเว่นที่คุ้มค่าแล้วก็ทำหน้าที่ได้ดีมากๆ เพราะฉะนั้นใน step แรกของ routine นะครับ อิงก็จะเลือกตัว Simple Hydrating Light Moisturizer ตัวนี้ ในราคาเพียง เจ็ดสิบเก้า บาทสำหรับ ห้าสิบมิลลิลิตร step ต่อไปในช่วงเช้าก็คือครีมกันแดดนะครับ อิงสังเกตว่าครีมกันแดดในเซเว่นส่วนใหญ่เนี่ยจะผสมกับครีมบำรุงหรือว่ารองพื้นนะครับ เป็นเหมือน two in one อาจจะเป็นเพราะว่าเขาต้องการลดจำนวนสินค้าหรือว่าประหยัดพื้นที่ หรือเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคที่เข้าไปซื้อ skincare ในเซเว่นนะครับที่อาจจะอยากประหยัดเงิน เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นผลิตภัณฑ์แบบตัวนี้นะครับซึ่งเป็นครีมบำรุงที่เขาเขียนว่าสามารถป้องกันแสงแดดได้ แต่ไม่ระบุนะครับว่ามี SPF หรือว่า พี เอ เท่าไหร่ แล้วจะสามารถป้องกันแสง ยู วี เอ กับ ยู วี บี ได้มากน้อยแค่ไหน สำหรับอิงเนี่ยครีมกันแดดเป็น step ที่สำคัญที่สุดใน routine นะครับ ถ้าเกิดคุณมีงบจำกัดเนี่ยอิงก็แนะนำให้ลงทุนงบส่วนใหญ่เนี่ยกับครีมกันแดดนะครับ ครีมกันแดดที่เป็น two in one แบบนี้เนี่ยมันจะไม่เพียงพอที่จะสามารถป้องกันผิวคุณจาก ยู วี เอ กับ ยู วี บี ที่จะก่อให้เกิดจุดด่างดำริ้วรอยแล้วก็สิวกับมะเร็งนะครับ เช่นเดียวกันนะครับตัว L'Oreal แบบนี้ที่มี SPF แค่ สิบเจ็ด หรือว่าตัว Pond's นะครับ SPF สามสิบ กับ Snail White SPF สามสิบ เหมือนกันเนี่ย ถ้าเกิดดูจากกราฟนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าการป้องกัน ยู วี บี นะครับของ SPF สามสิบ กับ SPF ห้าสิบ มันค่อนข้างแตกต่างกันมากเลยนะครับ SPF ห้าสิบ เนี่ยจะสามารถกันได้มากกว่า SPF สามสิบ ประมาณ หนึ่ง จุดหกห้า เท่าเลย ส่วนตัวแล้วอิงก็เลยแนะนำให้หาครีมกันแดดเฉพาะนะครับที่มี SPF ห้าสิบ เพื่อกันไว้ก่อนดีกว่า ครีมกันแดดในเซเว่นที่อิงคิดว่าสามารถป้องกันแสงได้เพียงพอเนี่ยก็จะมี สอง ตัวนะครับ ตัวแรกก็คือ Biore ยู วี Aqua Rich SPF ห้าสิบ บวก พี เอ บวก สี่ ตัวนะครับ เขาก็จะใช้ ยู วี filter รุ่นใหม่ๆนะครับ อย่างเช่น Uvinul T หนึ่งร้อยห้าสิบ ที่กันแสง ยู วี บี Uvinul A plus ที่กันแสง ยู วี เอ แล้วก็ Tinosorb S ที่กันได้ทั้ง ยู วี เอ แล้วก็ ยู วี บี เดี๋ยวอิงจะลองแกะมาโชว์เนื้อสัมผัสให้ดูนะครับ เนื้อสัมผัสมันเนี่ยอิงว่าค่อนข้างโอเคเลยนะครับ แต่ว่าปัญหาเดียวที่อิงมีเกี่ยวกับกันแดดตัวนี้เนี่ยก็คือมันใส่น้ำหอมมาด้วย อิงคิดว่าน้ำหอมในครีมกันแดดเนี่ยควรจะระวังเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่ามันสามารถเกิดปฏิกิริยากับแสงแดดได้ แล้วก็ทำให้มัน oxidize แล้วก็กลายเป็นสารที่อาจทำให้เกิดการระคายเคืองได้ อีกตัวหนึ่งที่คิดว่าโอเคนะครับก็คือตัว Nivea Sun Protect and White SPF ห้าสิบ บวก พี เอ บวก สาม ตัว ตัวนี้เขาก็จะไม่มีน้ำหอมนะครับ แต่ว่าเขาก็จะใช้ฟิลเตอร์กันแดดรุ่นเก่านะครับ อย่างเช่น Avobenzone กับ Octocrylene ถึงแม้ว่ามันจะกัน ยู วี ได้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ แต่ว่าอิงคิดว่ามันจะไม่ดีหรือว่าไม่คงทนเท่าฟิลเตอร์รุ่นใหม่ๆ อย่างเช่นในตัว Biore แต่อิงชอบที่มันไม่มีกลิ่นเลยนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วเนื้อสัมผัสของมันอิงว่าซึมได้ดีกว่าตัว Biore นะครับ อิงก็ขอเลือกตัว Nivea แล้วกันนะครับ ในราคา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทสำหรับ ห้าสิบมิลลิลิตร ประเด็นหนึ่งที่อยากพูดถึงนิดนึงเกี่ยวกับครีมกันแดดพวกนี้ก็คือ การตลาดที่ใช้คำว่าขาวหรือว่า white ไม่ว่าจะเป็น Olay Pond's Nivea หรือว่า Snail White นะครับ เมื่อกลางปีนี้เนี่ยบริษัท Unilever ซึ่งเป็นหนึ่งในบริษัท skincare ยักษ์ใหญ่ของโลกเลย เขาก็ประกาศว่าเขาจะเลิกใช้คำว่า whitening ในผลิตภัณฑ์ต่างๆของเขา โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์ที่ขายในเอเชียนะครับ เพื่อพยายามปฏิเสธไอเดียที่ว่าความสวยความงามเนี่ยควรหมายถึงสีผิวแค่สีเดียว แล้วก็เปลี่ยนแปลงมุมมองของผู้บริโภคนะครับเพื่อให้ชื่นชมสีผิวอื่นๆด้วย ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมมากๆเลยนะครับ แล้วอิงก็อยากเห็นแบรนด์อื่นๆที่ขายอยู่ในเมืองไทยเนี่ยเริ่มให้ความสำคัญกับเรื่องแบบนี้มากขึ้นด้วย ต่อไปนะครับ ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่แต่งหน้าหรือว่าใช้ครีมกันแดดเยอะเนี่ย step แรกในช่วงตอนเย็นของคุณควรเป็นการทำ double cleanse โดยการใช้ micellar water หรือว่า cleansing oil ส่วนตัวแล้วเนี่ยอิงจะชอบใช้ cleansing oil มากกว่านะครับ เพราะว่าอิงรู้สึกว่ามันไม่ต้องใช้สำลีถูหน้าเยอะ แล้วก็มันสามารถทำความสะอาดได้ดีกว่า micellar water แต่ว่าในเซเว่นที่หน้าคอนโดอิงเนี่ยเขาก็ขายพวก micellar water เป็นหลักนะครับ อิงก็แนะนำให้หาสูตรที่basic ที่สุดนะครับ พยายามหลีกเลี่ยงพวกกลิ่นกุหลาบหรือว่าอะไรต่างๆ มันไม่ได้ช่วยให้ประสิทธิภาพทำความสะอาดดีขึ้นนะครับ แต่ว่ามันเป็นการเพิ่มความเสี่ยงโดยไม่จำเป็น สอง ตัวที่อิงคิดว่าค่อนข้าง no nonsense มากๆ แล้วก็จะไม่มีส่วนผสมอะไรที่ไม่จำเป็นที่ใส่เข้ามานะครับ ก็คือตัว Garnier สีชมพูอันนี้ แล้วก็ตัว Nivea White Oil Clear นะครับ ทั้งสองตัวนี้เขาก็ใช้ surfactants หรือว่าสารทำความสะอาดที่ค่อนข้างคล้ายกันเลย แต่เพราะว่ามันมี surfactants เนี่ยคุณก็ต้องอย่าลืมล้างมันออกหลังจากที่ใช้ด้วยนะครับ ไม่ว่าคุณจะเที่ยวกลางคืนแล้วก็กลับบ้านดึกแค่ไหนเนี่ยคุณก็ต้องอย่าลืม ล้าง micellar water ออก เพราะว่าสาร surfactants พวกนี้เนี่ยมันจะกัดผิวคุณแล้วก็ทำความสะอาดผิวคุณไปเรื่อยๆนะครับ จนคุณล้างมันออก แปลว่าถ้าเกิดคุณนอนกับมันเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เกิดการระคายเคือง แล้วก็การทำลายเกราะป้องกันผิวคุณได้ เดี๋ยวเราจะมาลองเปรียบเทียบการทำความสะอาดของ สอง ตัวนี้กันดูนะครับ ทางด้านซ้ายจะเป็น Garnier นะครับ แล้วก็ทางด้านขวาเนี่ยจะเป็น Nivea เดี๋ยวอิงจะลองเอาสำลีเนี่ยมาลองลบดูนะครับ อิงคิดว่าจริงๆ แล้วมันประสิทธิภาพพอๆกันเลยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเลือกตัวไหนดี เพราะมันก็ราคาเท่ากันด้วย อิงก็ว่าเป็นตัวเลือกที่โอเคทั้งคู่นะครับ แต่ว่าอิงก็ขอเลือกตัว Garnier ละกัน เพราะว่ามันส่วนผสมน้อยกว่านะครับ ในราคา ห้าสิบห้า บาทสำหรับ ห้าสิบมิลลิลิตร เพราะฉะนั้นยอดรวมของอิงเนี่ยก็จะอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบสาม บาท step ต่อไปก็คือการล้างหน้าด้วยโฟมล้างหน้าธรรมดานะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นหมวดของ skincare ในเซเว่นที่มีของน่ากลัวเยอะที่สุดนะครับ เรามาเริ่มจากตัวที่อิงคิดว่าควรระวังมากๆกันก่อนดีกว่า นั่นก็คือตัวนี้นะครับ ตัว Garnier Men Turbo Light Oil Control three in one Charcoal Foam ตัวนี้อิงจำได้ว่าอิงเคยใช้นะครับ ตอนประมาณม หนึ่ง หรือว่าม สอง อิงก็ต้องขอโทษผิวตัวเองด้วยนะครับ <laughs> ถ้าเกิดคุณเคยดูวิดีโอก่อนๆของอิงเนี่ยน่าจะรู้นะครับว่าอิงไม่ชอบ physical exfoliation หรือว่าการขัดผิวด้วยเม็ดธรรมชาติต่างๆ อย่างเช่นตัว walnut scrub ของ Huxley นะครับ เพราะว่ามันมีความแหลมคมที่สามารถสร้างบาดแผลเล็กๆ บนผิวคุณได้ แต่ว่าในตัวนี้เนี่ยเขาใช้สิ่งที่น่ากลัวกว่า walnut scrub อีกนะครับ นั่นก็คือ pumice หรือว่าหินภูเขาไฟ ส่วนผสมนี้เรามักจะพบได้ใน scrub สำหรับเท้านะครับ เพราะว่ามันมีความรุนแรงมากๆ อิงรู้สึกได้ถึงเม็ดๆที่แหลมๆเลยนะครับ เดี๋ยวอิงจะลองวัดค่า pH ของผลิตภัณฑ์ตัวนี้ด้วยนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ เก้า นะครับ อิงว่าปกติโฟมล้างหน้าที่ดีจะควรอยู่ประมาณ pH ห้าจุดห้า นะครับ เป็น pH ที่เหมาะสมสำหรับผิว ถ้าเกิดสูงเกินไปแบบตัวนี้เนี่ยมันจะสามารถทำลายสมดุลของผิวนะครับ แล้วก็ทำให้ผิวเนี่ยแห้งมากๆเลย รู้สึกถึงความแห้งแบบเอียดๆบนมือได้เลยนะครับ เพราะว่ามันก็ใช้ surfactants แล้วก็ตัวทำฟองที่แรงๆเยอะเลย แล้วเพื่อซ้ำเติมความแห้งอีกเนี่ยตัวนี้เขาก็ใช้ส่วนผสมของ kaolin ที่จะช่วยดูดความมัน แล้วก็กรด บี เอช เอ หรือว่า salicylic acid ด้วยที่จะลงไปในรูขุมขนเราเพื่อที่จะขจัดความมันนะครับ ทั้งหมดนี้เนี่ยมันจะทำให้ผิวคุณรู้สึกแห้งมากๆเลย ซึ่งคนที่มีผิวมันเนี่ยเขาก็อาจจะชอบความรู้สึกนี้ก็ได้ แต่ว่าความแห้งนี้เนี่ยมันจะหลอกให้ผิวคุณคิดว่ามันแห้งเกินไปนะครับ แล้วผิวคุณเนี่ยก็จะผลิตความมันออกมาเพิ่ม เพื่อรับมือกับความแห้งอันนี้ทำให้ผิวของคุณเนี่ยมีความมันยิ่งกว่าเดิมในระยะยาว แล้วก็มีส่วนผสมของเมนทอลนะครับที่จะทำให้ผลิตภัณฑ์เนี่ยมันรู้สึกเย็นๆตอนอยู่บนผิวคุณ แต่เป็นตัวที่มีงานวิจัยสนับสนุนเยอะว่าสามารถทำให้เกิดการระคายเคืองได้สำหรับผู้ชายคนไหนที่อยากใช้ skincare ที่ทำมาเพื่อผู้ชายโดยเฉพาะเนี่ยอิงไม่อยากให้คุณมอง skincare เป็นเรื่องของผู้ชายหรือว่าผู้หญิงนะครับ เพราะว่านั่นก็คือกับดักของการตลาด มันมีแค่ skincare ที่น่าใช้แล้วก็ไม่น่าใช้จากมุมมองส่วนผสม มันมีโฟมล้างหน้าคล้ายๆแบบนี้ค่อนข้างเยอะนะครับที่อิงเห็นอยู่ในเซเว่นอิงก็แนะนำให้ทุกคนเนี่ยลองหาข้อมูลเกี่ยวกับค่า pH ของมัน แล้วก็ส่วนผสมต่างๆ ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อนะครับ แต่ว่ามันก็มีบางตัวที่ดีนะครับ อย่างเช่นตัว Simple Moisturizing Facial Wash ตัวนี้นะครับ เป็นสูตรที่อิงคิดว่าค่อนข้างเคารพผิวมากๆเลย มันจะคล้ายๆกับตัวนี้นะครับ ที่อิงเคยพูดถึงไปแล้วในวิดีโอเปิดกลุ่มนักศึกษาของอิง จะต่างกันตรงที่ว่าตัวนี้เขาจะใช้ surfactant หรือว่าสารทำความสะอาด S L E S นะครับ หรือว่า sodium laureth sulfate เป็นสารทำความสะอาดที่ไม่ได้อ่อนโยนที่สุด แต่ว่าก็ไม่ได้รุนแรงที่สุดนะครับ จะอยู่ประมาณตรงกลาง ในขณะที่ตัว micellar gel wash เนี่ยเขาจะใช้เป็นตัวที่อ่อนโยนมากๆเลยนะครับ นั่นก็คือตัว cocamidopropyl betaine แปลว่าตัวจากเซเว่นตัวนี้เนี่ยจะอ่อนโยนน้อยกว่า แต่ว่าก็จะเหมาะกับคนผิวมัน แล้วก็คนที่แต่งหน้าเยอะมากกว่านะครับ มันมี humectant ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นอย่างเช่น glycerin แล้วก็ panthenol แล้วก็สารช่วยลดการระคายเคืองอย่างเช่น bisabolol กับสารสกัดจากแคโมไมล์เดี๋ยวอิงจะลองทดสอบค่า pH นะครับ แต่ว่าอิงค่อนข้างมั่นใจว่า Simple ไม่น่าจะทำให้อิงผิดหวัง <laughs> ใช่ละครับ จะอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงหก นะครับ ซึ่งเป็นค่า pH ที่เหมาะสมสำหรับผิวเลย แต่ว่าหลังจากล้างหน้าเสร็จเนี่ยก็อย่าลืมตามด้วย moisturizer ด้วยนะครับ เพราะว่าหลังจากที่เราล้างหน้าเนี่ยจะเป็นช่วงเวลาที่เกราะป้องกันผิวเราโดนทำลาย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเสริมเกราะป้องกันผิวด้วย moisturizer นะครับ เพราะฉะนั้นในสเต็ปของโฟมล้างหน้านะครับ อิงก็จะเลือกตัว Simple Moisturizing Face Wash ตัวนี้ในราคา เจ็ดสิบเก้า บาทสำหรับ ห้าสิบมิลลิลิตร และยอดรวมทั้งหมดของ routine เซเว่นของอิงก็จะอยู่ที่ สามร้อยหกสิบสอง บาทนะครับ เอาละครับ หลายๆคนอาจจะมีคำถามว่าทำไมอิงถึงไม่รีวิวซองเซรั่มต่างๆในเซเว่นล่ะ อิงเชื่อเลยนะครับว่าถ้าเกิดคุณใช้ครีมกันแดด moisturizer แล้วก็คุณล้างหน้าอย่างสะอาดเนี่ย คุณจะสามารถหลีกเลี่ยงแล้วก็ลดปัญหาผิวต่างๆได้มากเลย อย่างเช่นสิวริ้วรอยแล้วก็จุดด่างดำนะครับ อิงแนะนำว่าให้คุณอย่าเพิ่งรีบไปหาพวกเซรั่มบำรุงต่างๆที่มีส่วนผสม active สนุกๆ อย่างเช่นวิตามินซีหรือว่าวิตามิน A นะครับ ถ้าเกิดคุณยังหา skincare พื้นฐานเหล่านี้ที่เหมาะกับผิวตัวเองไม่ได้ แล้วไว้เดี๋ยวอิงจะมาทำรีวิวพวกซองเซรั่มต่างๆในเซเว่นให้นะครับสำหรับคนที่อยาก up level skincare routine ของตัวเอง อีกอย่างหนึ่งที่อิงอยากแนะนำนะครับ นั่นก็คือการหาพวกครีมหรือว่า skincare พวกนี้ในไซส์ที่ใหญ่ขึ้น โดยเฉพาะสำหรับพวกครีมกันแดดนะครับ เพราะว่ามันจะถูกกว่ามากๆเลยสำหรับคุณในระยะยาว เดี๋ยวอิงจะใส่ลิงก์ผลิตภัณฑ์พวกนี้ลงไปใน description box ด้านล่างให้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดคุณซื้อผ่านลิงก์พวกนี้เนี่ยอิงก็จะได้ค่าขนมเล็กน้อยด้วยนะครับ โดยรวมแล้วอิงก็คิดว่าเซเว่นเนี่ยก็มี skincare ที่ดีเหมือนกันนะครับ แต่ว่าอาจจะต้องควานหาเล็กน้อยเพราะว่ามีตัวเลือกให้เยอะมากเลย อิงก็อยากให้ทุกคนตั้งสติดีๆก่อนนะครับ แล้วก็ลองนำคอนเซปต์ต่างๆที่อิงได้อธิบายในวันนี้เนี่ยเพื่อที่จะไปลองพลิกหลังกล่องดูนะครับ แล้วก็หา skincare ที่ดีที่สุดให้กับผิวตัวเอง ถ้าเกิดคุณชอบวิดีโอนี้เนี่ยก็ช่วยกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ให้เพื่อนของคุณด้วยนะครับ แล้วก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับว่าคุณมีประสบการณ์ดีไม่ดียังไงเกี่ยวกับ skincare ของเซเว่นหรือว่าถ้าเกิดคุณอยากให้อิงรีวิวอะไรต่อก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ให้อิงมาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณ เดี๋ยวอิงจะขออนุญาตไปทานยาแก้แพ้ก่อนนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าจมูกนี่ไม่ไหวแล้ว <laughs> ไว้เจอกันอาทิตย์หน้านะครับ